ครับในคลิปนี้นะครับจะมาแนะนำวิธีการซ่อมบำรุงรักษาเครื่องปรินเตอร์ Epson แอล สามหนึ่งหนึ่งศูนย์ นะครับ กรณีที่ปริ้นสีไม่ออกนะครับหรือปริ้นแล้วสีไม่สวยคมชัด หรือปริ้นแล้วตัวหนังสือ ผิดเพี้ยนนะครับก่อนอื่นนะครับให้มาตรวจสอบสีก่อนนะครับโดยการเช็คตรงนี้นะครับ ก็จะไล่สีเลยนะครับตามนี้นะครับสีดำนะครับ นะครับเปิดฝามาอย่างนี้ ดำเหลือง แดงน้ำเงินนะครับเวลาเติมก็เปิดฝาขึ้นอย่างนี้นะครับ แล้วก็เติม เติมให้เต็มเลยนะครับพยายามอย่าให้สีตรงนี้นะครับตรงนี้ครับอย่าให้ขาดมากเกินไปนะครับก็จะมีขีดให้ดูนะครับ ถ้าสีขาด หรืออยู่ประมาณนี้นะครับ ให้เติมได้เลยนะครับอย่าให้ เลยลงมาเยอะนะครับจะทำให้เครื่องปริ้นเรามีปัญหา พอเติมน้ำหมึกเสร็จแล้วนะครับ เราก็ไปตั้งค่าในตัวโปรแกรม ในเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการตั้งค่ากันได้เลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับให้เปิดโปรแกรม Word ขึ้นมานะครับก็แทรกรูปภาพเข้ามาให้เรียบร้อยนะครับโดยให้มาที่ ปุ่มปุ่มนี้เลยครับ แล้วเลือกปริ้นนะครับ เลือกเครื่องปริ้นนะครับที่ต้องการ โดยในคลิปนี้จะ ทำการซ่อมบำรุงเครื่องปริ้น Epson สาม หนึ่งหนึ่งศูนย์ หรือ แอล สามหนึ่งหนึ่งศูนย์ Series นะครับเลือกได้เลยนะครับแล้วกดปุ่ม Printer นะครับ ก็จะมีเมนู สำหรับซ่อมบำรุงรักษาขึ้นมานะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับเลือก ปุ่ม การบำรุงรักษานะครับ ก็จะมีให้เลือกอยู่ทั้งหมด สี่คำสั่งหรือสี่เมนูด้วยกันนะครับ ให้ทำครบทั้งหมดเลยนะครับ โดยกดปุ่มแรกนะครับเมนูแรกทดสอบการพิมพ์ครับ ก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ก็กดคำว่าพิมพ์ อ่าสังเกตนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับข้างบนนะครับผลทดสอบปกติแต่ถ้าเป็นข้างล่างนะครับควรทำการ ทำความสะอาด หัวพิมพ์ใหม่นะครับ เสร็จแล้วก็กดเสร็จสิ้นนะครับรอสักครู่ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เนี่ยได้มาแล้วนะครับ ดูนะครับ เป็นไงโอเคถือว่าใช้ได้นะครับ แล้วให้ทำเมนูที่สองนะครับทำความสะอาดหัวพิมพ์นะครับ กดหนึ่งครั้งรอสักครู่ กดคำว่าเริ่มนะครับ ก็รอเครื่องพิมพ์ทำความสะอาดนะครับ ก็จะมีให้สังเกตนะครับตรงนี้ครับให้เต็มเลยนะครับขีดตรงนี้เต็มเลยนะครับ โอเคนะครับพอเสร็จแล้วนะครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับให้กด เมนูหรือปุ่มพิมพ์แบบทดสอบการพิมพ์เลยนะครับ รอสักครู่นะครับนะให้กดพิมพ์ ได้เลยนะครับ อ่าก็จะมีรายละเอียดให้ตามนี้นะครับ กดเสร็จสิ้นได้เลยนะครับ โอเคนะครับปริ้นออกมาก็จะได้แบบนี้นะครับ ตรงกันเลยนะครับนะ โอเคนะครับถือว่า ดีนะครับตั้งค่าเสร็จแล้วกรณีที่เราต้องการล้างหัวหมึกนะครับ โดยการกดปุ่มการล้างหมึกได้เลยนะครับ กดเข้าไปได้เลยนะครับ รอสักครู่นะครับ กดปุ่มถัดไป ติ๊กทั้งหมดเลยนะครับ กดปุ่มถัดไป กดเริ่ม รอสักครู่นะครับ เครื่องปริ้นกำลังล้างหัวหมึกนะครับ รอให้ครบ หรือเต็มนะครับตรงนี้เต็มทั้งหมดเลยนะครับ พอล้างเสร็จแล้วนะครับให้กดเสร็จสิ้น เพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จนะครับขั้นตอนสุดท้ายเลยนะครับให้ทำการ ปรับตั้งค่าหัวพิมพ์นะครับ กดเข้าไปได้เลยนะครับรอสักครู่ กดปุ่มถัดไป กดปุ่มพิมพ์ได้เลย ก็กดปุ่มถัดไป กดพิมพ์ กดเสร็จสิ้นครับ ให้ตรวจสอบนะครับระบบกำลังปริ้นหรือจัด ปรับตำแหน่งของหัวพิมพ์ให้นะครับ รอสักครู่ พอปริ้นออกมานะครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับโดยการตั้งค่าตามนี้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ แผ่นแรกนะครับแผ่นที่สองนะครับ รอสักครู่ สังเกตนะครับการไล่สี นะครับ ก็จะ ทำออกมาได้ดีนะครับถ้าเราทำการล้างหัวหมึกนะครับตั้งค่าหัวพิมพ์ด้วยนะครับ โอเคครับคลิปนี้หวังว่า จะเป็นประโยชน์นะครับกับ หลายๆคนนะครับ เพื่อแก้ปัญหาเรื่องหมึก เครื่องพิมพ์ปริ้นแล้วสีไม่ออกหรือตัวหนังสือผิดเพี้ยนนะครับนะใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกด Subscribe ให้ด้วยนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ